อู้สีจี๊ดจ๊าดมากเลยอ่ะ ยูกิสีปลาครับ
ปลาไอ้นั่น
ให้โผล่หน่อยโอ้ทีละน้อยๆลูกเดี๋ยวไม่หมด ทีละน้อยๆหน่อย อาหารมาปลาเขาไม่ขาย
มาให้ฝั่งนี้ลูกฝั่งนี้ไป
อาหารปลาไม่ขายก็ พกติดมาด้วยเห็นไหม
ดีนะเอามา
เอาไม้เคาะหัวมันนะ เคาะหัวเคาะไปนะ
ปลาแรดปะเนี่ย
มี
ปลาดำๆนี่ปลาแรดปะนะบูบูบีบีอ่ะ
สวาย
ครับ
นี่หมอบัตเตอร์ลายๆ
โอ้โห โชคเอ้ยเอาสักแห่หนึ่งดินี่แรด
นะเนี่ยแรดเนี่ยปากบุญเบิร์น
แรด น่าเกลียดจริง
ปลาคาร์ฟเขาก็กินไม่ใช่เหรอ
ไม่มีใครกินบ้า
กินเล็กๆนะคะลูกกินเล็ก
เดี๋ยวมันหมดเร็วค่ะลูก เดี๋ยวมันหมดเร็วค่ะลูก หมดแล้วเหรอ
ๆนี่ปลาทับทิมก็มีนี่
ให้น้อยๆจะได้ดูนาน
เป็นน้องชีชอบปลาทับทิม
เหรอชอบกินหรือว่าอะไร
เนี่ยตัวดำ
โอ้ยน้องชีจะเอาไปเลี้ยง
ทอดกินดี
ๆเห็นไหมมีแต่คนบาปยูกิ
ปลาหมอ
น้องชีสลงไปน่าจะกินได้นานเลยอ่ะ
นี่ดูแรดทั้งนั้น
ฮะน้องชีส ถ้าโยนน้องชีสลงไปในปลาน่าจะกินอิ่ม
เยอะเลย หมดแล้ว
ว้ายถังขยะมีทั้ง โหโยนรัวๆเลยอ่ะหมดเกลี้ยง
ไอ้ค่ะอ้าว
ขอจากไหนอะลูก มาเห็นไหมทุกอย่างเงียบสงบไปแล้ว คราวที่แล้วเยอะกว่านี้เนาะชีเนาะ คราวที่แล้วเยอะกว่านี้ปะ
ปลา
มันเยอะกว่านี้มั้ง
อาหารมันมีแค่
เฮ้ยโกยังมีโกยังมี โกยังมีลูก
อาชียังมีด้วยเหรอ
ทีละนิด
บอกให้น้อยๆอ่ะ
ก็หมดแล้วก็หมดแล้ว
งานโกยังมีเล็กน้อยโอ้ยสีเหลืองทองสวยว่ะ อามะสีทอง สีทองเอ้ยจึ๊กเอ้ย
สีทอง
โอ้โหตัวแดงกินไปแล้วดูสิ
ระวังนะ
พี่โย ไหวไหมไหวไหม โกโก้ไม่ไหวแล้วนะ
ตรงนี้มันติดหลุมปะ
อุ้ย มันเฉียงไปโดนทางโน้น
ไปยังไงอ่ะ
เยอะเลยอ่ะ
เออให้มันลู่ๆหน่อย กระโดดอะตุกกระตุก
เรามาพบเขาแม่
โอ้ย
เจ๊หลบ
ชี้ตรงนี้มันจะโดนอะไรเปล่า โอ้ยสไลด์
บ๊ายบาย ไม่ไหว สุดเลย
จับไปนะ บอสมาเล็กขอยิ้มเล็กก่อน เราจะไปกัน
ปลาทอง ปลาครับ
ถ้าโทรศัพท์หล่นไปล่ะ
ก็ดีไง ตังค์ที่เรามีจะได้เอามาใช้ สักที
ไอ้น้องชิ
น้องชีดอะไรคะลูก
ไอ้น้องชิ
น้องชีดทำไม น้องชีดทำไมคะ
อยากเอาไปเลี้ยง
อยากเอาไปเลี้ยง
อ๋อเหรอไปบอก daddy daddy น่าจะกระทืบ
อุ้ยดอกไม้สวย
ตามสบายเลยลูกนี่ไงสะพานข้ามแม่น้ำแคว ใช่น้องชี้ถัดมาสะพานข้ามแม่น้ำแคว ใช่เปล่า
นี่ไงปลาตัวเล็กน้อยอยู่นี่
ไหนมีเหรอ
นี่
ไหนยี่ถ่ายปลาหน่อยสิ
ทำไมต้องพูดตามโกด้วยเนี่ย
สะพานข้ามแม่น้ำแคว
สะพานแม่น้ำแคว
แม่น้ำแคว